สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้ NGV Development นะครับก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับ Mazda BT 50 นะครับ 3.2 ขับ 4 นะครับ และก็ Ranger นะครับ 3.2 นะครับขับ 4 นะครับ ในรุ่นนี้นะครับที่ออกมาเป็นเวอร์ชันแรกๆนะครับ ก็ จะมีปัญหาในเรื่องของการ สับเกียร์นะครับจะมีอาการกระชากนะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับ ในศูนย์ก็จะมีการ restore โปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับก็จะทำให้แก้ปัญหาในเรื่องของ การสับเกียร์ ให้เกิดการ บีบรัดแบบ นุ่มนวลขึ้นนะครับ เพราะว่าในเรื่องราวของเกียร์ manual นั้นนะครับ เราจะบีบคลัตช์ขึ้นอยู่กับการคลายเท้าของเรานะครับทำให้บีบแรง บีบค่อยก็ขึ้นอยู่กับการคลายเท้าของเรานะครับหรือว่าค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับซึ่งในระบบเกียร์ออโต้นั้นนะครับก็จะจับคลัตช์และคลายคลัตช์ด้วย สมองกลนะครับ ฉะนั้นก็ จะต้องประเมินผลนะครับจะประเมินผลโดยรับรู้จากแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ และก็มา จับคลัตช์และปล่อยคลัตช์ให้เกิดความนุ่มนวลนั่นคือความฉลาดของ เทคโนโลยีใหม่ที่ควบคุมเครื่องยนต์ ในยุคปัจจุบันนะครับในรูปแบบของเกียร์ automatic นะครับก็ความฉลาดมากฉลาดน้อยนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ รถแต่ละยี่ห้อนั้นจะ ตอบโจทย์ ในเรื่องของการพัฒนาระบบ เช่น ปัจจุบันนี้นะครับ รถในบ้านเราก็มีทางยกรางดันรางปลดบูทนะครับก็ทำให้แรงม้าและแรงบิดมันเปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นแล้วความฉลาดของเกียร์ automatic ของรถแต่ละรุ่นนั้น จะฉลาดแล้วมาตอบสนอง ให้ได้ดังใจของเท้าทุกคนนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ครับสำหรับวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของ รถที่มาติดตั้ง NGV นะครับเพราะว่าการติดตั้ง NGV นั้น แรงม้าจะเปลี่ยน ไปถึง 50-80 ตัวนะครับ ฉะนั้นแล้วผล ต่างตรงนี้นะครับก็จะมีผลในเรื่องของการสับเกียร์เช่นเดียวกันเพราะว่าในรูปแบบของเครื่องยนต์ ที่ฉลาดมากหรือฉลาดน้อยนั้น จับคลัตช์หรือบีบคลัตช์นะครับในการที่จะออกคำสั่งในการเปลี่ยนเกียร์นั้น บีบให้ ฉลาดขึ้นนะครับบีบให้รู้ใจของผู้ขับนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แน่นอนครับรถยนต์ทุกรุ่นที่ออกมาใหม่ๆนั้นจะต้องมีปัญหาเช่นเดียวกันเกือบทุกรุ่นนะครับไม่ว่า รถยี่ห้อใดก็ตามนะครับเราจะรู้กันดีว่าหลายๆท่านที่เป็นเซียนนะครับก็มักจะบอกว่ารถรุ่นไหนออกก่อนก็อย่ายังไม่ซื้อนะครับ รอให้ผ่านมาสักปีหนึ่งให้เห็นปัญหาก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ และนี่ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับรถ Ranger 3.2 นะครับและก็ Mazda BT 3.2 นะครับ ก็ในรถกลุ่มนี้นะครับก็มักจะไปลงโปรแกรม หรือแก้ไขทางด้านเกียร์เนี่ยใหม่นะครับหลังจากที่ ใช้ไปแล้วมีปัญหาในเรื่องการสับเกียร์นะครับในการบีบคลัตช์นั้นนะครับ เป็นการบีบใน เชิงคอมพิวเตอร์นะครับเป็นการประเมินผลนะครับ ซึ่งเป็นความฉลาดของเกียร์ที่ต้องมีหน้าที่ในการรับรู้นะครับไม่ว่าแรงบิดจะมาในรูปแบบใดก็ตามนะครับ และก็ เมื่อยังไม่ได้ไปติดตั้ง NGV นะครับหรือไม่ได้ไปยกกล่องดันรางอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นน้อยนะครับ หลังจากที่ ไปติดตั้งแก๊ส NGV นะครับแรงม้าบวกขึ้นมาอย่างมหาศาลฉะนั้นอาการ จับคลัตช์ที่จับคลัตช์แล้วรู้สึกน้อยนะครับเมื่อแรงบิดมันเพิ่มขึ้นมันก็จะเห็นได้ชัดขึ้นไปกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ถ้า ผู้ใช้ ไม่มีดุลพินิจหรือตั้งข้อสังเกตหรือจับผิดมันนะครับก็อาจจะไม่เห็นมันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราได้มา ทดสอบรถกับท่านเจ้าของ ท่านนี้นะครับที่ ประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ท่านได้แก้ปัญหามาแล้วนะครับ และก็อาการปัจจุบันนี้ก็ได้หายไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านนะครับว่า ในช่วงแรกหลังจากติดตั้งการ์ด NGV ไปแล้วนะครับท่านก็บอกว่า ท่านสงสัยในเรื่องอาการจับคลัตช์แรงหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากระตุกนะครับ ก็ท่านก็ลองปิดการ์ดดูปรากฏว่ายังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ท่านก็ดูแล้วว่าอย่างนี้ก็น่าจะเป็นจากพื้นฐานเดิม ท่านก็เลย ไม่ได้คอมเพลนอะไรนะครับและวันหนึ่งท่านก็ได้นำรถคันนี้ไป เข้าศูนย์ Mazda หรือ Mazda Training นะครับปรากฏว่าก็ไป ลงโปรแกรมใหม่นะครับก็ปัญหานี้ก็หายไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ใช้ ระบบก๊าซ NGV มา 30,000 เกือบ 30,000 แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เกือบ 30,000
ครับแสดงว่า ก่อนติดก๊าซก็ใช้ไปเกือบหมื่น
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับอืม
เพื่อนพ้องที่ใช้ Ranger 3.2 Mazda BT 3.2 มีปัญหาในเรื่องการจับเกียร์นะครับ
ครับ
ก็หลายๆท่านก็ค้นหากันไม่เจอว่าปัญหามาจากอะไร ซึ่งบางทีเราไปเข้าศูนย์ทั่วๆไปก็แก้ปัญหากันไม่ได้ นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับมวลชนนะครับ ก็ ท่านเป็นคนที่แก้ปัญหาแล้วจบมาแล้วนะครับ ก็อยากจะ ให้เล่าถึงว่า ปัญหา หลังจากใช้ มาได้ระยะหนึ่งแล้วเจอปัญหาตรงนี้ แล้วไปค้นหาอย่างไรครับ ถึงได้เจอว่าต้องแก้โดยการ restore โปรแกรมใหม่
ครับเบื้องต้นอาการเกียร์ของรถของผมนั้นเป็นอยู่เกียร์หนึ่งไปเกียร์สองนะ
ครับ
ไปช่วงเกียร์สองแล้วเหมือนมีอาการกระตุก
กระตุกก็คือจับคือการบีบคลัตช์แรงว่าง่าย
และ ไม่ ใช่แต่ไม่ยอม
เขาเรียกว่าเปรียบเสมือนกับเกียร์มัน manual แล้ว ปล่อยคลัตช์มันแรงๆไม่ค่อยๆปล่อยนะครับ
ใช่แล้วมันบางทีบางจังหวะเหมือนสับเกียร์ช้า
ครับเป็นลักษณะนั้น ฮะ
กระชากนะ
ฮะฮะ
อ่า
ฮะเป็นเกียร์ไม่มี
ก็เลยไปเข้าศูนย์
absorb นะครับ
ใช่ครับก็เลยลอง เพราะเบื้องต้นมันเป็นอาการนี้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวตอนที่ออกมาจากตั้งแต่ป้ายแดงนะ
ครับ
ครับแล้วตอนนี้พอใช้ไประยะหนึ่งมันจะ เราคิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยที่พอติดแก๊สด้วยมันยิ่งทำให้อาการมันชัดขึ้นมาก
ฮะ
ก็เลยคิดแล้วกลับไปมองดูตัวเดิมว่ามันน่าจะเกิดจากอะไร
ครับ
เพราะเราลองดูแล้ว หลังจากติดตั้งแก๊สอาการมันชัดขึ้นแต่ว่าพอจ่ายน้ำมันอาการก็ยังคงอยู่
ครับ
แสดงว่ามันน่าจะเกิดจากตัวพื้นฐานเดิม
พื้นฐานเดิมพื้นฐานเดิมนะครับ
ใช่ ก็เลยกลับไปเข้าเช็คที่ศูนย์มาสด้า ตอนนั้นผมเข้าที่ศูนย์มาสด้านครปฐม
นครปฐมแล้วเขาว่ายังไงครับ
อ่า เขาก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นที่ solenoid เกียร์ไม่ยอมสับ
ฮะ
ตัวอ่าน
ฮะ
ก็บอกว่าถ้าเกิดเปลี่ยนที่ solenoid เกียร์เนี่ยมันต้องรื้อต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์
ครับ
<laughs> ผมก็เลยเขาก็เลยไม่กล้าเขาก็เลยบอกว่างั้นถ้าให้ดีลองเข้าไปปรึกษาที่มาสด้า training ที่ศรีนครินทร์นะ
ครับ
อ่าฮะเพราะอาจารย์ใหญ่คนที่ train อบรมเรื่องการใช้โปรแกรมเรื่องเกียร์หรือว่าเรื่องรถทั้งหมดการซ่อมบริการนะอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ อ๋ออยู่ที่นั่นนะครับ
อ่าใช่เราก็เลยเอารถไปเข้าศูนย์ที่นั่น
ครับแล้ว
ก็เลยทิ้งรถไว้วันหนึ่ง
อ่า
เขาก็เลยไปลอง test ตัว วิ่งน้ำมัน
มีน้ำมันโดยไม่เปิดก๊าซนะครับ
โดยไม่ได้เปิดก๊าซอ่าฮะแล้วก็วิ่ง
ฮะ ฮะ
test จังหวะที่เครื่องเย็นเครื่องร้อนวิ่งใกล้วิ่งไกลเขาลอง test หมดเลย
ครับ
เออเขาเลยสรุปลองลงโปรแกรมใหม่
ครับ
ลองลงโปรแกรมเกียร์ใหม่
ครับ
สุดท้ายแก้ปัญหาไปรับรถกลับมา ก็แก้จบนะฮะลองวิ่งน้ำมันดูแล้วอาการเกียร์กระตุกก็หาย
ครับ อาการเนี้ย2.2ก็เป็นเหมือนกันนะ
ครับ
แสดงว่าตอนเนี้ย รถเป็นทุกคัน แล้วผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ครับ
ถือว่ามีน้อยตามศูนย์ทั่วไปไม่รู้
ใช่ไม่รู้วิเคราะห์ไม่จบ
อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับสำหรับ ผู้ที่ใช้รถ Mazda และ Ford นะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คิดว่า เป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็หาที่พึ่งไม่ได้ ฉะนั้นแล้วผมว่าประเด็นตรงนี้เนี่ย ทั้ง Ford ทั้ง Mazda น่าจะบอกลูกค้าเหล่านี้ให้กลับไป restore โปรแกรมเกียร์ใหม่
อ่าครับ
ทั้งหมดใช่ไหมครับถึงจะแก้ปัญหาได้นะครับ
แต่แรกใจผมก็คิดว่าเป็น solenoid เกียร์สงสัยจะเรื่องใหญ่นะแต่ถ้า reset แค่นี้จบใช้เวลาวันเดียว
solenoid เกียร์เป็นไปไม่ได้ที่จะเสียง่ายขนาดนั้น
ใช่ใช่
นะ
ครับ
เขาเรียกว่าในระบบเกียร์เนี่ย อาจจะเกิดการ error หรือ hang อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้การรับรู้นั้น ไม่แม่นยำ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ จับผิดตรงนี้ได้ก็คือต้องเป็นจอมยุทธ
ช่วงนี้
จอมยุทธหน่อยใช่ไหมไม่ใช่แบบ โดยพื้นฐานจริงๆแล้ว การที่เป็นจอมยุทธนั้นก็จะต้องนึกภาพออกว่า เหตุที่มาจากตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบีบตัว ของคลัตช์นั้น เขาเรียกว่าบีบตัวแบบ ป่าเถื่อนก็ว่าได้นะครับใช้คำนี้นะครับว่าเหมือนกับว่าเราเป็นมือใหม่หัดขับนะครับเลี้ยงคลัตช์ไม่เป็นนะครับ
อืม
ก็ปล่อยก็ปล่อยปึ้งเลยนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานของรถยนต์ทั่วไปแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ เข้าใจปัญหาตรงนี้ก็จะไม่ปล่อยรถ ที่มันไม่น่าจะเกิดแบบนี้ออกมานะครับซึ่งผมว่า ถ้าผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็น Ford หรือ Mazda นะครับ ได้เล็งเห็นตรงนี้นะครับผมคิดว่าทำแบบอเมริกาเลยครับ
อืม
รถทุกรุ่นให้กลับมา ทำทั้งหมดเพราะว่าไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยนเกียร์แค่คุณไป restore โปรแกรมภาพพจน์รถคุณก็ดีแล้วนะครับ
อืมครับ
ซึ่งทุกวันนี้ผมในฐานะที่ติดตั้ง NGV นะครับ กลับกลายเป็นว่า ต้องมา รับปัญหาตรงนี้ซึ่งไม่ได้เกิดจาก ทาง NGV Development เลยนะครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับ ท่านผู้บริหาร Mazda และ Ford นะครับว่าเราร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหาเพื่อตอบสนองการใช้งาน ให้สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านนะครับ
อืม
ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว Ford และ Mazda BT นะครับ สวัสดีครับ